สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะพาไปดูตู้เย็นธรรมชาติกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
เยอรมันสารพันสิ่ง Everything in Deutschland.
นี่ยังไงล่ะคะ ตู้เย็นธรรมชาติ ซึ่งก็คือสวนหลังบ้านของเรานี่เองค่ะ อันนี้ถ้าเราดูจากการจับตัวของผิวน้ำในบ่อจนกลายเป็นน้ำแข็งแบบนี้ ก็พอจะรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่ามันเย็นแค่ไหนนะคะ ถ้าวันไหนที่มีหิมะตกติดกัน สองสาม วันนะคะ น้ำในบ่อนี้มันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งไปเลยค่ะ อุณหภูมิก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์ถึงสี่ องศานะคะ อย่างเช่นวันนี้ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่ง องศา เพราะว่ามีหิมะตกลงมานะคะ พอหิมะมันเริ่มหยุดแล้วอากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้นค่ะ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยอุณหภูมิมันก็จะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ช่วงนี้พี่ก็จะเอาพวกอาหารแล้วก็ผักต่างๆนะคะ ออกมาวางเอาไว้บนโต๊ะนี้ค่ะ เป็นการแช่เย็นไปในตัวเลยค่ะ เพราะว่าพี่ชอบทำอาหารครั้งละมากๆนะคะ สำหรับสามคนเนี่ยกินได้ประมาณ สามสี่ วันเลย แล้วก็เอามาวางเอาไว้ที่นี่ มันก็จะไม่เสียค่ะ เพราะว่าอากาศมันเย็นนะคะ แล้วก็นี่คือหมี่กะทิค่ะ อันนี้คือทำเอาไว้เยอะเลยนะคะ ทำเผื่อเอาไว้ด้วย เพราะว่าบางวันเนี่ยคุณลูกชายเขาก็จะชวนเพื่อนมากินข้าวที่นี่นะคะ เพราะว่าเพื่อนเขาชอบกินอาหารไทยมากค่ะ คือเคยมานอนค้างที่นี่ แล้วก็ได้กินอาหารไทยก็เลยติดใจค่ะ และนี่ก็คือผักนะคะ ซึ่งเราเอาไว้แกล้มกับหมี่กะทิอันนี้นะคะ เห็นไหม สดเขียวชอุ่มเลย นี่นะคะ มันก็จะยังเขียวแบบนี้เอาไว้ได้หลายวันเลย ส่วนในหม้อนี้ก็คือน้ำแกงที่ใช้ราดหมี่กะทินะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ถ้าเรามาวางไว้อย่างนี้ก็จะอยู่ได้ประมาณ สามสี่ วันนะคะ โดยที่มันไม่เสียเลยนะคะ เวลากินเราก็ตักหมี่ใส่จาน แล้วก็เอาน้ำแกงราด แล้วก็เอาไปใส่ไมโครเวฟ เท่านั้นก็กินได้แล้วนะคะ แล้วก็ในถุงเก็บอุณหภูมินี้ก็จะมีผักนะคะ นี่ซึ่งก็เก็บเอาไว้ได้หลายวันเช่นกันค่ะ ไม่เสียค่ะ เห็นไหม นี่คือประโยชน์ของความเย็น แล้วก็เป็นความดีของช่วงฤดูหนาวนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะไปธุระต่อค่ะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย